อพยพบทที่ 20 พระบัญญัติ10ประการ พระเจ้าตรัสพระวจนะทั้งสิ้นต่อไปนี้ว่าเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าผู้ได้นำเจ้าออกจากแผ่นดินอียิปต์คือจากแดนทาสห้ามมีพระเจ้าอื่นใดนอกเหนือจากเราห้ามทำรูปเคารพสำหรับตนเป็นรูปสิ่งใดซึ่งมีอยู่ในฟ้าเบื้องบนหรือบนแผ่นดินเบื้องล่างหรือในน้ำใต้แผ่นดินห้ามกราบไหว้หรือปรนนิบัติรูปเหล่านั้นเพราะเราคือยาเวห์พระเจ้าของเจ้าเป็นพระเจ้าที่หวงแหนให้โทษของบิดาตกทอดไปถึงลูกหลานของผู้ที่ชังเราจนถึง3ชั่ว4ชั่วอายุคนแต่แสดงความรักมั่นคงต่อคนที่รักเราและรักษาบัญญัติของเราจนถึงนับพันชั่วอายุคน ห้ามใช้พระนามพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าไปในทางที่ผิดเพราะผู้ที่ใช้พระนามของพระองค์ไปในทางที่ผิดนั้นพระยาเวห์จะทรงเอาโทษจงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์จงทำงานทั้งสิ้นของเจ้า6วันแต่วันที่7นั้นเป็นสะบาโตแด่พระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าในวันนั้นห้ามทำงานใดๆไม่ว่าเจ้าเองหรือบุตรชายบุตรหญิงของเจ้าหรือทาสทาสีของเจ้าหรือสัตว์ใช้งานของเจ้าหรือคนต่างด้าวที่อาศัยอยู่ในประตูเมืองของเจ้าเพราะใน6วันพระยาเวห์ทรงสร้างฟ้าและแผ่นดินทะเลและสรรพสิ่งซึ่งมีอยู่ในที่เหล่านั้นแต่ในวันที่7ทรงพักเพราะฉะนั้นพระยาเวห์ทรงอวยพรวันสะบาโตและทรงตั้งวันนั้นไว้เป็นวันบริสุทธิ์จงให้เกียรติแก่บิดามารดาของเจ้าเพื่ออายุของเจ้าจะได้ยืนยาวบนแผ่นดินซึ่งพระยาเวห์พระเจ้าของเจ้าประทานแก่เจ้า ห้ามฆ่าคนห้ามล่วงประเวณีผัวเมียเขา ห้ามลักขโมยห้ามเป็นพยานเท็จใส่ร้ายเพื่อนบ้านห้ามโลภบ้านเรือนของเพื่อนบ้านห้ามโลภภรรยาของเพื่อนบ้านหรือทาสทาสีของเขาหรือโคลาของเขาหรือสิ่งใดๆซึ่งเป็นของของเพื่อนบ้าน ประชาชนทุกคนได้ยินเสียงฟ้าร้องและเสียงแตรอีกทั้งได้เห็นฟ้าแลบและควันที่พุ่งขึ้นจากภูเขานั้นประชาชนก็กลัวจนตัวสั่นยืนอยู่แต่ไกลพวกเขาจึงกล่าวกับโมเสสว่าท่านจงนำความมาเล่าเถิดเราจะฟังแต่อย่าให้พระเจ้าตรัสกับเราเลยเกรงว่าเราจะตาย โมเสสจึงกล่าวกับประชาชนว่าอย่ากลัวเลยเพราะว่าพระเจ้าเสด็จมาเพื่อทรงลองใจพวกท่านเพื่อพวกท่านจะได้ยำเกรงพระองค์และจะได้ไม่ทำบาปประชาชนยืนอยู่แต่ไกลแต่โมเสสเข้าไปใกล้ความมืดทึบที่พระเจ้าสถิตอยู่นั้น กฎข้อบังคับเกี่ยวกับแท่นบูชา พระยาเวห์ตรัสกับโมเสสว่าจงบอกชนชาติอิสราเอลดังนี้ว่าพวกเจ้าได้เห็นแล้วว่าเราพูดกับพวกเจ้าจากท้องฟ้าห้ามทำรูปพระใดๆไว้บูชาเทียบเท่ากับเราห้ามทำรูปพระด้วยเงินหรือทองคำสำหรับตัวจงใช้ดินก่อแท่นบูชาสำหรับเราและบนแท่นนั้นจงใช้แกะและโคของเจ้าเป็นเครื่องบูชาเผาทั้งตัวและเป็นเครื่องสันติบูชาแก่เราและเราจะมาหาเจ้าและอวยพรเจ้าในทุกแห่งที่เราให้ระลึกถึงนามของเรา ถ้าจะก่อแท่นบูชาด้วยศิลาสำหรับเรา ห้ามก่อด้วยศิลาที่ตกแต่งแล้ว เพราะถ้าเจ้าใช้เครื่องมือตกแต่งศิลานั้น เจ้าก็ทำให้ศิลานั้นเป็นมลทิน และห้ามขึ้นไปยังแท่นบูชาของเราทางบันได เพื่อจะไม่เป็นที่อุจาดตา